เดือด สื่อพม่ารุมจวก แตแต ชี้สปิริตไม่มี เอาแต่ร้องไห้ ไม่ควรได้ตำแหน่ง จากกรณีดราม่าประเด็นสุดฮอตของแตแต มิสแกรนด์เมียนมา ที่ได้คว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 แต่ทาง ND พม่ากลับไม่พอใจ และได้กระชากมงกุฎออกจากหัวของเธอ พร้อมกับอุ้มลงจากเวที แม้ว่าทางบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลแห่งเวทีมิสแกรนด์ได้ออกมาไลฟ์สดให้โอกาสแตแต เชื่อว่าเธอถูกบีบบังคับกดดัน และถูกวางเกมให้กลายเป็นของเล่นของใครบางคน พร้อมกับจะยังไม่ปลดออกจากตำแหน่งรองอันดับ 2 แต่แตแตเองก็ได้ออกมาไลฟ์สวนกลับทันที บอกว่าไม่มีใครบังคับเธอ เธอได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง และจะคืนมงกุฎ เพราะเธอนั้นมาเพื่อเป็นที่หนึ่ง ไม่ได้มาเพื่อเป็นรองใคร และคิดว่าควรจะได้ตำแหน่งที่ดีกว่านี้ จากคำพูดนี้ทำให้แตแตถูกวิจารณ์อย่างหนัก และทางมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 ก็ได้ประกาศปลดทันทีตามคำขอของแตแต พร้อมกับให้เหตุผลว่าทำตัวไม่เหมาะสม ล่าสุดเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศ โพสต์รายงานระบุว่าทัวร์พม่าเริ่มจอด สื่อพม่าลงข่าว มิสแกรนด์พม่าที่น่าอับอาย ในระดับนานาชาติ สื่อพม่ายกความเห็นจากนานาชาติไปในทางเดียวกัน ประเด็นเธอตอบคำถามไม่ดี สปิริต การแสดงออกบนเวที มีแต่ร้องไห้ เธอไม่ควรได้ตำแหน่งเลยสักตำแหน่ง